สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ประวัติศาสตร์ โดยอาจารย์ชุโก๊ร ดาณีสมัน
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับเราได้จบกันไปแล้วในเรื่องของสงครามบะนีนะดีรที่ได้ถูกขับไล่จาก นครมะดีนะห์ไปสู่ที่ อะไรอัดรออาตซึ่งเป็นหนึ่งในดินแดน ทางตอนเหนือก็คือในดินแดนในดินแดนชามหนึ่งในพื้นที่ที่อยู่ในดินแดนชาม เพราะต่อมาพี่น้องฮะในมีได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นสิ่งในสิ่งที่เรียกว่าบัดรอัลเมาอิด สงครามบัดัรที่ได้สัญญากันไว้ ก็คือเรื่องราวที่ที่เกิดขึ้นในสงครามสงครามบัดัรที่ได้สัญญากันไว้หมายความว่าในตอนที่อบูซุฟยานได้ทำสงครามกับมุสลิมในสงครามอุฮุดนะพี่น้องที่เราได้รู้กันว่าสงครามอุฮุดที่ได้เกิดขึ้นในปีที่ปีฮิจเราะห์ศักราชที่ห้าอบูซุฟยานพอเวลาที่เขาเขาจะกลับสู่นครมักกะฮ์หลังสงครามอุฮุดแล้วเนี่ยเขาก็ ประกาศตะโกนประกาศว่าอันมุอิดบัยนะนาวะบัยนะกุมบิบัดรอัศฟรอ บอกว่า เดี๋ยวเราเจอกัน นะบอกว่าเรามีสัญญากันเดี๋ยวเราจะได้เจอกันที่บาดัร นะในต้นปี แล้วเรามาเจอกัน ฟานักตาติลแล้วเรามาต่อสู้กัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอเวลาได้ยินอบูซุฟยานได้ตะโกนกล่าวมาเช่นนั้นท่านนบีก็บอกกับท่านอุมัรบินค็อฏฏอบว่า กุลนะอัมอินชาอัลลอฮ์ท่านนบีบอกว่าบอกไปสิ ตอบไปว่านะอัมเดี๋ยวเจอกันอินชาอัลลอฮ์ ฟัฟตะรกันนาสอะลาซาลิก แล้วก็ผู้คนก็ได้ได้ยินได้ฟังในในในเสียงแล้วก็แยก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 ย้ายกันไปหลังสงครามอุฮุด ทีนี้ตรงนี้เนี่ยพี่น้องในในในเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เห็นถึง ความ ตั้งใจของชาวกุเรชในหลังสงครามอุฮุด ว่า จะมาจัดการกับมุสลิมอีกรอบหนึ่งและตรงนี้เนี่ยให้เราได้เห็นถึงความกล้าหาญท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการรับคำท้า คือในเมื่อชาวกุเรชได้ท้ามาว่าเดี๋ยวเจอกันที่บาดัรอีกรอบหนึ่ง ท่านนบีรับคำท้าทันทีเลย นะแต่ว่าท่านนบีได้เอาพ่วงคำท้าตรงนี้เนี่ยด้วยกับคำว่าอินชาอัลลอฮ์ ด้วยกับการการว่าด้วยกับความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นในบทเรียนนะพี่น้องว่าเราจะทำอะไรก็ตามให้เราได้มีคำว่าอินชาอัลลอฮ์พ่วงอยู่ในการปฏิบัติของเราว่าการทำของเราเนี่ยมันอยู่ภายใต้ความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราอาจจะไม่สามารถทำได้แบบนั้นก็ได้หรือว่าอาจจะสามารถทำได้แบบนั้นก็ได้ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์ ยังไงเดี๋ยวเจอกันอินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับ แต่คำว่าอินชาอัลลอฮ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นการพ่วงเผื่อไว้ เฉยๆไม่ได้เป็นการปฏิเสธซึ่งในวันนี้เนี่ยเวลาที่เราจะเอาคำว่าอินชาอัลลอฮ์มาใช้เนี่ยอย่าใช้ในการในการปฏิเสธ แต่ให้ใช้ในสิ่งที่เรามีความอยากจะทำในสิ่งนั้นถ้าว่าอินชาอัลลอฮ์คือถ้าว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหรือว่าเกิด วิกฤตอะไรขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถทำได้เนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าอินชาอัลลอฮ์เราอัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์เราก็ทำได้ถ้าอัลลอฮ์ไม่ประสงค์เราก็ทำไม่ได้นะ พอเวลา พวกกุเรชได้กลับไป นะก็คืออบูซุฟยานในในกองกำลังของพวกชาวกุเรชที่ได้บุก ขึ้นมาทำสงครามที่สงครามอุฮุดเนี่ยก็คือมีอบูซุฟยานเป็นเป็นแกนนำแล้วมีคอลิดเป็นแม่ทัพเป็นแม่ทัพใหญ่ นะพอชาวชาวกุเรชได้กลับไป เขาก็ได้ไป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 ปรึกษาหารือกัน นะพอเวลาใกล้เวลาใกล้เวลาที่จะทำสงครามคือใกล้เวลาที่ได้สัญญากับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาไว้เนี่ยอบูซุฟยานไม่อยากออก เริ่มอะไรฮะอบูซุฟยานเริ่มอยากจะอยากจะเบี้ยวสัญญาแล้วแล้วเขาก็เลยเลย ในตอนนั้นเนี่ยนูอัยมบินมัสอูดอันอัชญะอีได้มาที่มาที่นครมักกะฮ์พอดีอบูซุฟยานก็เลยบอกกับนูอัยมนะบอกกับนูอัยมว่าฉันเนี่ยอบูซุฟยานบอกนะว่าฉันได้สัญญากับมุฮัมมัดไว้ แล้วฉันสัญญากับสาวกมุฮัมมัดไว้ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บาดัร แล้วก็ในเวลานี้เนี่ยอบูซุฟยานได้บอกกับนูอัยมว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็น เป็นช่วงที่อะไรฮะช่วงแห้งแล้ง เพราะฉะนั้นในปีแห้งแล้งเนี่ยเราเราไม่ไม่สะดวกในการที่จะทำสงคราม แต่เวลาได้มาถึงแล้ว นะ เขาก็เลยบอกว่าอบูซุฟยานก็เลยบอกว่าฉันฉันไม่อยากจะเป็นคนที่เบี้ยวสัญญาคือไม่อยากจะพอเวลามุฮัมมัดออกมาแล้วก็ปรากฏว่าฉันไม่ได้ออก นะมันกลายเป็นว่าอบูซุฟยานเนี่ยกลายเป็นคนที่คนที่อะไรฮะกลัวอบูซุฟยานก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะ ฉันจะมีสิ่งตอบแทนให้กับเจ้า บอกกับใครฮะบอกกับนูอัยม จะมีสิ่งตอบแทนให้กับเจ้าโดยการที่ให้เจ้าเนี่ย ไปนครมะดีนะห์ แล้วก็ไป บอกให้ คือไปทำยังไงก็ได้ให้ ให้ท่านนบีและก็ซอฮาบะห์เนี่ยที่นครมะดีนะห์เนี่ยไม่ออกมาทำสงคราม ที่บาดัรคือพยายามไปบอกกับเขาในวิธีการต่างๆแล้วแต่แล้วแล้วแล้วแต่เจ้านะแต่บอกให้เขาไม่ต้องให้ออกมาทำสงครามเพราะว่าเราจะได้ไม่ออกเดี๋ยวเขาออกมาแล้วเราไม่ออกเนี่ยเราจะกลายเป็นคนที่ไม่รักษาสัญญา ขอนะพี่น้องฮะชาวอาหรับเนี่ยในในยุคญาฮิลียะห์นะเขาเป็นคนที่คำพูดของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ อะไรฮะ เขาต้องรักษามากคือเขารักษาเรื่องคำพูดมากจนกระทั่งว่ามีมีเบสในยุคญาฮิลียะห์เนี่ยมีบทกลอนในยุคญาฮิลียะห์ที่เขาได้เขาได้แต่งขึ้นมาว่า วะลาตะกูลันนะอิซามาลัมตุริดอันตุติมมัลวะดะฟีชัยอินนะอัม ฮะซะนันกอลุนะอัมมินบะดิลาวะกอบีฮุนกอลุลาบะดะนะอัมอินนะลาบะดะนะอัมฟาฮิชะตุนฟะบิลาฟับดะอิซาคิฟตันนะ อันนี้คือบทกลอนในยุคยุคญาฮิลียะห์ ยุคบรมโง่ของในก่อนอิสลาม ซึ่งพวกนี้เนี่ยโดยกับการที่เขาเป็นความบรมโง่ของเขาเนี่ยนะแต่เรื่องคำพูดของเขาเนี่ยเขาจะต้องทำให้ได้ตามที่เขาพูดในเบสนี้บอกว่าไงฮะวะลาตะกูลันนะอิดามาลัมตุริด อันตุติมมันวะดะฟีชัยอินนะอัม เจ้าอย่าไปพูดในสิ่งที่เจ้าไม่ต้องการทำ ว่า ในการที่จะไปให้สัญญาว่านะอัมได้ ฮัสนันกอลุนะอัมมิมบะดิลา ถือเป็นเรื่องดี การที่เราบอกว่าได้ หลังจากที่เราปฏิเสธ วะกอบีฮุนกอลุลาบะดะนะและถือเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมากในการที่เราจะปฏิเสธหลังจากที่เราบอกว่าได้ คือการที่เราบอกว่าได้ นะแล้วปฏิเสธไปก่อนแล้วเราก็บอกว่าได้นะถือเป็นเรื่องดีคือคนชมเชยว่าอย่างอย่างเช่นคนบอกว่าให้เราได้ช่วยเรื่องนี้แล้วเราก็เราคิดว่าเราน่าจะทำไม่ได้แต่พอถึงเวลาแล้วเราทำได้เขาบอกว่าฮัสนุนกอลุลาบะดะนะนะ การที่เราจะบอกว่านะ บอกว่าบอกว่าได้หลังจากที่เราฮัสนุนกอลุนามินบะดิลา ถือว่าถือว่าเป็นเรื่องดีในการที่เราจะบอกว่าได้หลังจากที่เราบอกว่าไม่ได้ว่ากอบีฮุนกอลุลาบะดะนะอัมแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีในการที่เราปฏิเสธหลังที่เรารับปากไปแล้วต้องทำให้ได้อินนาลาบะดะนะอัมฟาฮิชะตุนแท้จริงการที่บอกว่าไม่ได้เนี่ย หลังจากที่เรารับปากไปแล้วเนี่ยถือเป็นเรื่องที่มันไม่ดี ฟะบิลาฟับดะอิซาคิฟตันนะดัม ดังนั้นก็จงบอกว่าไม่ได้ไว้ก่อนถ้าเรากลัวจะเสียใจ เพราะถ้าเรารับปากไปแล้วทำไม่ได้เนี่ยมันจะเป็น เป็นแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะนั้นเราจึงต้องเริ่มต้นด้วยกับคำว่า ไม่ได้ไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อยทำให้ได้ ถ้าเราทำได้แล้วเราก็ถือเป็นเรื่องที่ถือเป็นเรื่องที่ดีหมายความเวลาสิ่งใดก็ตามที่เราเราเรารู้ว่าเรากระทำไม่ได้เนี่ยเราก็อย่าไปรับปากเขานะแต่สิ่งใดที่เรามั่นใจว่าเราทำได้เราก็รับปากแล้วก็บอกว่าอินชาอัลลอฮ์ เพราะนั้นเขาก็จึง นูอัยมเนี่ยนูอัยมก็เลยเลยรับปากนะรับปากอบูซุฟยานในการที่จะไปไปเจรจา นะพยายามไม่ได้ไม่ได้ไปเจรจาเราพี่น้องแต่พยายามที่จะไปบอกให้ให้พวกมุสลิมเนี่ยให้ท่านนบีเนี่ยไม่ต้องออกมาทำสงครามนะ แล้วก็ นูเอมก็ได้ทำตามที่ตกลงกับอบูซุฟยานเขาก็เลยได้เดินทางมาที่นครมะดีนะห์ นะ แล้วก็ มีการมา บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะบอกกับท่านนบีแล้วก็บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าบรรดา บรรดาชาวชาวกุเรชเนี่ยได้เตรียมกองกำลังไว้ อย่างเยอะ นะกองกำลังของเขาเนี่ยไว้อย่างมากอย่างมากมายเพราะฉะนั้นการที่ท่านนบีเนี่ยคงไม่สามารถที่จะต่อกรกับเขาได้หรอกเพราะฉะนั้นอย่าออกไป นะอย่าออกไป อย่าออกไปอย่าออกไปต่อสู้อย่าออกไปต่อกรกับกับกับท่านนบี เมื่อเวลาที่กุเรชได้ส่งส่งนูอัยมในการที่พยายามที่จะ ให้ มุสลิมเนี่ยไม่ต้องออกสงครามแล้วก็พยายามที่จะขู่ให้กลัว นะขู่ให้บรรดามุสลิมได้ได้กลัวและให้รู้ถึงจำนวนอย่างมากของพวกชาวกุเรชจนกระทั่งมุสลิมจะได้จะได้ไม่ออกพวกอาหรับก็ได้ อะไรฮะ แล้วพวกอาหรับก็จะได้จะได้รู้พี่น้องนี่คือนี่คือแผนยุทธศาสตร์ในการสงครามนะ คือพวกอบูซุฟยานเนี่ยต้องการให้นูอัยมไป บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าไม่ต้องออกนะแล้วก็พอเวลาท่านนบีไม่ออกแล้วเนี่ยพวกชาวอาหรับก็จะได้มามาอะไรฮะมาตราหน้ามุสลิมว่า ไม่ยอมออกไปตามตามที่ได้ได้มีการนัดแล้วก็อบูซุฟยานก็จะเป็นคนที่ประกาศข่าวไปว่าการที่พวกมุสลิมไม่ออกมาการที่ไม่มีสงครามเกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไรเพราะพวกมุสลิมไม่ยอมออกมานะมุสลิมไม่ยอมออกมา แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิละอัครุจันนะวะอิลลัมยัครุจมะอีอะฮัด ท่านนบีได้ประกาศออกไปว่าขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยว่าฉันจะออกสงคราม ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครออกไปกับฉันก็ตามฉันก็จะออกสงคราม และอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้เป็นผู้ที่ ช่วยเหลือมุสลิมในสงครามครั้งนั้นและอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ขจัดขจัดความกลัวนะในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดสงครามนะขจัดความกลัวออกไปจากบรรดาบรรดามุสลิมและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้จัดกองทัพ เดินทัพออกจากนครมะดีนะห์โดยที่แต่งตั้งให้อับดุลลอฮ์บินรอวาฮะห์เป็นผู้ที่รักษาการ รักษาการว่าการแทนอยู่ที่ในเมืองนครมะดีนะห์และให้ท่านอาลีบินอบีตอเลบเป็นคนที่ถือธงนำทัพนำหน้าไปโดยที่กองทัพมุสลิมนั้นมีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คนพร้อมกับทหารม้าอีก สิบคน นะม้าสิบตัวนะทหารม้าอีกสิบคน นะแล้วท่านนบีก็ได้ ออกเดินทางไป ไปสู่นะฮะไปสู่ บาดัรที่เขาได้มีการสัญญากันไว้แต่การออกเดินทางไปของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในครั้งนี้เนี่ยท่านนบีเดินทางออกไปพร้อมกับเอาเอาสินค้าไปทำการค้าขายด้วย เพราะอะไรฮะเพราะใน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 เส้นทางในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยจะมีการทำการค้ากันได้นะอบูซุฟยานพอเวลาเห็นการออกไปของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยเขาก็เกิดความเกิดความอายเกิดความกลัวว่าถ้าเกิดว่าพวกอาหรับได้รู้เนี่ยว่ามุสลิมได้ได้ออกเดินทัพมาเนี่ยแล้วพวกเราพวกเราไม่ออกพี่น้องดูนะดูดูการวางแผนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะว่าคือในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านนบีไม่ออกมาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นเป็นผลเสียกับนามุสลิมแล้วก็พวกศัตรูเนี่ยพยายามที่จะ ซ้ำเติม บรรดาบรรดามุสลิมเพราะนั้นคนที่ทำงานดะวะห์ จึงต้องเป็นคนที่รอบคอบในการทำงานศาสนา รอบคอบในการในการรับปากรอบคอบในการที่จะดำเนินงานในการเผยแพร่ไม่ใช่ว่าเราเราทำงานศาสนาเนี่ยแล้วเราก็ไม่มีการวางแผนเลยไม่มีการรอบคอบเลยไม่ได้มีการคิดเลยว่าสิ่งไหนควรจะทำเวลาไหนสิ่งไหนควรจะใช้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 เวลาไหนซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันค้านกับสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อบูซุฟยานด้วยกับการกลัวเสียหน้า ก็เลยจัดกองทัพออกมาจากนครมักกะฮ์ พาพาชาวกุเรชออกมาโดยที่พวกเขาทั้งหลายมี สองพัน คน และพร้อมกับทหารม้าอีกห้าสิบตัว นะทหารม้าอีกห้าสิบตัว ซึ่งมุสลิมมีเท่าไหร่ฮะ หนึ่งพันห้าร้อย จำนวนน้อยกว่าห้าร้อยคนละแล้วทหารม้ามุสลิมมีเพียงแค่สิบตัวอบูซุฟยานมีห้าสิบตัว จนกระทั่งว่าเขาได้เดินทางไปจนถึงมัรรุบฮารอน นะ เขาก็บอกว่า อิรญิอุฟินฮุลายุสลิฮุนาอิลลาอาม ลายุสลิฮุฮาดันอามอบูซุฟยานก็บอกกับพวกเขาว่าเราเรากลับกันเถอะ เพราะว่าในปีนี้เนี่ยในปีที่มันมีการแห้งแล้งเนี่ยไม่ไม่เหมาะกับการที่เราจะ มาทำสงคราม เขาก็เลย บอกกับกองทัพของเขาว่าฟะอินนีรอญิอุนฟัรญิอุฉันฉันฉันขอกลับเพราะนั้นพวกเจ้าก็ กลับกันเถอะ นะเพราะนั้นในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยได้ทำให้มุสลิมเป็นผู้ที่ได้ อะไรฮะสร้างความน่าเกรงขามเกิดขึ้นในความกล้าหาญของเรามุสลิมและให้มุสลิมได้นำสินค้าออกมามุสลิมได้รับผลกำไรกลับไป นะว่าในสินค้าที่เอาออกมาเนี่ยสามารถนำสินค้าออกมาทำการทำการค้าทำการขายได้ในในตลาดกับผู้คนที่เดินทางผ่านมาผู้คนที่อยู่ในในเส้นทางที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางมาพี่น้องในเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความความกล้าหาญของของบรรดาซอฮาบะห์ซึ่งถึงแม้ว่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นจะเพิ่งจะสิ้นสุดจากสงครามในครั้งนั้นไปแต่เขาก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะจะเกิดความเกิดความกลัวจะเกิดความหวาดหวั่นและถึงแม้ว่าพวกชาวกุเรชเนี่ยจะส่งคนไปส่งหนูไอมไปในการไปไปขู่บรรดาซอฮาบะห์ไปขู่บรรดามุสลิมว่ายังไม่ต้องออกไปไม่ต้องไปทำสงครามแต่ไม่ทำให้มุสลิมเกิดความกลัวใดๆเลยและเขาก็มุ่งหน้าตรงขึ้นมาในการต่อสู้กับ พวกชาวกุเรชและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ ไม่ไม่ต้องให้มีสงครามเกิดขึ้นในเหตุการณ์ครั้งนั้นและพวกมุชพวกมุชริกีนก็ได้เดินทางกลับไปเนื่องจากความกลัวที่เขาได้มีอยู่ในหัวใจของพวกเขา หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยพี่น้องหลังจาก สงครามบาดัรอัลมาอิดบาดัรที่ได้มีการสัญญากันเอาไว้เนี่ยก็เกิดสงครามซาติรริกอ นะซาติรริกอคือสงครามที่ นะ เกิดขึ้นในการทำสงครามกับฮับส์ ฮัสฟะมินบานีซะอะลาบะมินกอตฟาน นะ นักวิชาการได้มีความขัดแย้งกันในเรื่องของปีที่เกิดนะ ของสาเหตุในการเกิดสงครามครั้งนี้นะฮัสฟะเนี่ยก็คืออิบนุกัยส์อิบนุไอลานอิบนุยาสบินมุดร นะ แล้วก็ มหาริบ นะก็คืออิบนุฮัฟซะ อิบนุฮัสฟะอิบนุคัสฟะ นะมหาริบก็คือเป็นลูกของ คัสฟะและเขาเป็นเป็นหนึ่งใน หนึ่งในคนที่เป็น เป็นมาคนที่มาจากมาจากเผ่ากุเรชท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ออกไปสู่ซาตุรริกอนะ ที่ซาตุรริกอก็คือสถานที่สถานที่หนึ่งที่มาจากดินแดนในดินแดนนัจดก็คือดินแดนทางทิศตะวันออกของคาบสมุทรอาหรับ ทางตอนกลาง นะซึ่งเป็นหนึ่งใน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 พื้นที่ของกอตตอฟาน อัลเลาะห์ตะอาลาได้ ช่วยเหลือบรรดามุมินในการในสงครามครั้งนี้นะว่าไม่ต้องมีการทำสงครามซึ่งกันและกันเพราะว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดสงครามเกิดขึ้นและในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้เกิดเกิดขึ้นเพราะอะไรนะเพราะพี่น้องเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีการตึงกำลังกันต่างฝ่ายต่างก็มีการมีการเกรงขามกันเนื่องจากว่าพวกศัตรูก็มีจำนวนมากและศัตรูก็มีความกลัวบรรดามุสลิมและในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยพี่น้องได้เกิดเหตุการณ์ความกลัวความกลัวเกิดขึ้นในสงครามเพราะว่าศัตรูมีจำนวนเยอะและมุสลิมออกมานอกเมืองมีจำนวนน้อยกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จึงได้ทำบทบัญญัติรูปแบบในการการละหมาดที่เรียกว่าละหมาดศอลาตุลโคฟการละหมาดในยามในยามที่มีมีความกลัวในวันในยามที่มีความหวาดกลัวในในในสงครามว่าศัตรูจะบุกเรามาและในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมีบทบัญญัติในการละหมาดเป็นการวางบทบัญญัติในการละหมาดความกลัวซึ่งหะดีษที่รายงานในริวายะห์ของการละหมาดละหมาดโคฟเนี่ยมีการมีหะดีษอยู่หลายสายรายงานหนึ่งในนั้นก็คือ รูปแบบในการละหมาดนะพี่น้องก็คือการที่ท่านนบีแบ่งกองแบ่งกองกองทหารเนี่ยกองทัพเนี่ยเราสามารถเอาเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งละหมาดพร้อมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ แล้วก็ให้ให้กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่หันหน้าเผชิญกับศัตรูก็คือยังไม่ต้องละหมาดเอากลุ่มหนึ่งเข้ามาก่อนแล้วท่านนบีก็ละหมาดกับพวกเขา หนึ่งรักอะห์ การละหมาดละหมาดย่อเนี่ยละหมาดสองรักอะห์ใช่ไหมฮะท่านนบีละหมาดละหมาดกับ คนกลุ่มแรกเนี่ยหนึ่งรักอะห์แล้วท่านนบีก็ได้ยืนในรักอะห์ที่สอง ส่วนมะมูมเนี่ยซอฮาบะห์เนี่ยท่านนบีก็ให้ทำให้สมบูรณ์ในรักอะห์ที่สองส่วนท่านนบีเนี่ยยืนรอ และกลุ่มคนกลุ่มแรกเนี่ยรักอะห์ที่สองเขาก็ละหมาดให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์เลยจนกระทั่งว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์สลามเรียบร้อยเขาก็ออกไป นะแล้วท่านนบีก็ให้ คนกลุ่มแรกเนี่ยนะคนแรกเนี่ยไปเผชิญหน้าศัตรูแล้วคนกลุ่ม คนกลุ่มแรกที่ละหมาดเสร็จแล้วนะคนกลุ่มที่สองที่ยังไม่ได้ละหมาดให้เข้ามาละหมาดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วเขาก็ละหมาดรวมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็ละหมาดต่อ นะละหมาดต่ออีกรักอะห์ของท่านนบีที่เหลือและคนที่มาละหมาดในญะมาอะห์ที่สองเนี่ยก็คือมาละหมาดตามท่านนบีเป็นรักอะห์แรกของเขา จนกระทั่งว่าท่านนบีละหมาดเสร็จ รักอะห์หนึ่งของท่านนบีที่เหลือเนี่ยนะท่านนบีก็นั่งรอและคนที่มาในชุดที่สองเนี่ยก็ขึ้นละหมาดรักอะห์ที่สองของเขาให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ลงมานั่งพร้อมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านนบีก็ให้สลามพร้อมกับเขานี่คือรูปแบบหนึ่งในรูปแบบของการการละหมาดที่เรียกว่าศอลาตุลคอฟ ที่ได้เกิดขึ้น หนึ่งในเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่ท่านอบูมูซาอัชอารีได้รายงานเอาไว้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราได้ออกไปกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในในสงคราม ในสงครามครั้งนี้โดยที่เราเนี่ยมีกันทั้งหมดมีกันหกคนที่ มีการขี่อูฐตัวเดียว ก็คืออะไรฮะหกคนเนี่ยขี่อูฐตัวเดียวแล้วก็ทั้งกองทัพเนี่ยหกคนจะมีอูฐตัวหนึ่ง นะในการในการที่ให้เขาได้ทำการสลับกันขี่ เราก็บางคนก็เดินบางคนก็ทำการขี่อูฐแล้วก็ มูซาได้บอกว่าบางคนเนี่ยได้เดินจนกระทั่งว่าเล็บของเราเนี่ยมันได้ฉีก นะทั้งเล็บของเราเนี่ยฉีกเล็บของเราเนี่ยหลุดเนื่องจากความความเหน็ดเหนื่อยความยากลำบากนะแล้วก็เลยทำให้เราต้องเอาเอาเศษผ้าเนี่ยมาพันเท้าของเราเอาไว้เนื่องจากเนื่องจากความเจ็บปวดที่มันได้เกิดขึ้นจากจากเล็บของเราสงครามนี้ก็เลยถูกเรียกว่าสงครามซาติรริกอซึ่งมาจากคำว่ามาจากคำว่าริกอก็คือเศษผ้าที่เขาได้เอามาเอาพันเท้าของเขาเอาไว้ และอบูมูซาอัชอารีได้ได้บอกว่า เวลาที่เขารายงานหะดีษนี้เนี่ยเขาเขาไม่อยากจะ รายงานเพราะเวลาเขาพูดไปแล้วเนี่ยเขานึกว่าเขาเขาไม่น่าไม่น่ารายงานหะดีษบทนี้เลยเพราะอะไรฮะ เพราะว่าในการกระทำของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เห็นถึง เขากลัวว่าจะไม่มีความบริสุทธิ์ใจในในอามัลกลัวว่าอามัลของเขาเนี่ยจะเสียไปด้วยกับการที่เขามีความอดทนในความยากลำบากในครั้งนั้นเนี่ยแต่ต้องมาเสียไปด้วยกับการที่ไม่ได้อะไรฮะไม่ได้ไม่ได้ปกปิดในสิ่งที่เขาได้ทำไว้นี่บ่งบอกถึงความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจของบรรดาซอฮาบะห์ในการปฏิบัติแล้วเรามาคุยกันต่อในสงครามซาตุรริกอว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นสำหรับวันนี้เราก็คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโก๊ร ดาณีสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม